สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืนนะครับ ผมได้เอาออกจากกล่องแล้ว เป็นปืนขัดปลอก กระสุนก็มีทั้งหมด 8 นัด แต่วันนี้เราจะใช้แค่ 2 นัด สิ่งที่แถมมามีเรดดอท พันท้าย เลเซอร์ไม่เกี่ยว ปิดเสียง และกระสุน ตัวปืน แบบปืน แล้วก็ปืน นี่เลย สวยงาม ลายแบบสวย เดี๋ยวผมตัดไปประกอบแป๊บนึงนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ โคตรเท่เลย เดี๋ยวหาของแต่งมาใส่แป๊บ หาของแต่งเสร็จแล้วนะครับ นี่เลย เท่จัด เปิดเลเซอร์ ปิดเลเซอร์ มาวิธีการใส่กระสุน ตัวสอนใส่แบบไม่ให้หัวกระสุนโฟมมันหลุด เดี๋ยวขอเปลี่ยนไอ้หัวกระสุนโฟมเป็นอันนี้ ช่างเถอะ เป็นอันนี้แหละ คือท่านผู้ชมต้องกดหัวมันลงไปด้านล่าง แล้วหยิบได้ เพราะมันจะทำให้ไม่หลุด นี่ออกมาแล้ว เป็นไง เอาหัวขึ้น ใส่ปลอกกระสุน ใส่ให้มันมิดเลย ด้วยการเอาแมกกาซีนออก กดตรงนี้ ตั้งกัน โอเค มาแล้ว เมื่อกี้พี่เรียก นี่คือแมกกาซีน ให้พวกเรานั้นกด เดี๋ยวผมสอนใส่ด้วยมือเดียว คือท่านผู้ชมต้องใช้ เดี๋ยวผมสอน ใช้นิ้วนั้นกด นิ้วโป้งกดตรงตัวปืน ดันถอยหลัง ทำเหมือนกันอีกนัดหนึ่ง ได้แล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ผมใส่กระสุน ถ้ามันขัดปลอกก็จะขัดอย่างนี้เลย เวลามันจะขัดปลอก เราสังเกตได้ว่าข้างในนั้นจะมีรูรังเพลิง ส่วนข้างหลังก็จะเป็นอะไรไม่รู้ มา เก็บ ก็ปืนนี้ก็ราคาไม่แพงครับ 404 บาท เป็นปืนอูซี่ที่เท่คุ้มกับราคา หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada อย่าลืมอุดหนุนด้วย เพราะมันเป็นปืนที่ดี นี่ เดี๋ยวผมสมมติคุณจะยิง มันก็หนักอยู่ หนักเอาเรื่องเหมือนปืนจริงอะ เชื่อปะครับ มันเหมือนปืนจริงไง ทำให้ผมถึงกับต้องซื้อมา เพราะครับป้องมันของจริง เปิดไฟได้ลำกล้อง ถ้าเดี๋ยวผมเปิดเลเซอร์แล้วก็จะทดสอบความแม่นที่หลัง ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็อย่างพันท้ายตรงเนี้ย เอาออกได้เลยผมเอา